สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Your Comment ครับ วันนี้ Your Comment จะพามาฟังความคิดเห็นของชาวต่างชาตินะครับ ความประทับใจเมื่อมากรุงเทพครั้งแรก คุณควรมาประเทศไทยในปี 2024 หรือไม่ ช่อง YouTube ของคุณ CHAIKA Channel นะครับ ชาวต่างชาติชื่อเดียวกันกับชื่อช่องครับ คุณเชก้า เข้ามาเมืองไทยครั้งแรกแล้วก็รู้สึกประทับใจอาหารไทย ประทับใจเมืองไทย และประทับใจทิวทัศน์ของเมืองไทยครับ เดี๋ยววันนี้เราจะไปเที่ยวกรุงเทพกันพร้อมๆกับคุณเชก้านะครับ คุณเชก้าเข้ามากรุงเทพครั้งแรกเขาก็เดินไปเที่ยวไปนะครับ เขาก็เดินไปแล้วก็ได้ดื่มชาไข่มุก พูดไปก็เคี้ยวไปครับหนึบหนับหนึบหนับในปาก และเขาก็บอกว่าเมืองนี้เหมือนเมืองขนาดใหญ่ในวิดีโอเกม มีสวนสาธารณะ มีวัด มีอาหารข้างทาง และมีรถไฟทั้งบนดินและใต้ดิน มันบ้าระห่ำมาก ฉันไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อนในชีวิต ที่รวมทุกๆอย่างไว้ในเมืองเมืองเดียว มีทั้งความทันสมัยและความเก่าทางวัฒนธรรม ผสมผสานส่วนต่างๆ อย่างกลมกลืน แล้วก็ในสวนสาธารณะนะครับ คุณเชก้าเขาก็เดินไปแล้วก็เขาบอกว่า ฉันเจอกิ้งก่าขนาดใหญ่ด้วย แล้วเขาก็ไปจับหางกิ้งก่าตัวนั้นครับ พอคนไทยมาดูครับ ได้แต่ร้องว่า เฮ้ย ตัวเงินตัวทองนั่นเองครับ เขาไปจับหางตัวเงินตัวทองอ่ะคิดดู เขาก็บอกว่าสวนนี้เขียวขจีล้อมรอบไปด้วยอาคารสูงเหมือนเซ็นทรัลพาร์คในนิวยอร์กเลย จากนั้นเขาก็ไปนั่งรถไฟฟ้า BTS ครับ คุณเชก้าเขาก็บอกว่า โอ้โห รถไฟฟ้าที่นี่สะอาดมาก จากนั้นก็ไปไอคอนสยาม ก็บอกโอ้โหเป็นห้างที่ใหญ่มากแล้วก็สวยมาก ที่ไอคอนสยามก็เดินไปที่โรงหนังครับ แล้วก็ตะลึงตกใจเลย บอกว่าเฮ้ยทำไมโรงหนังมันใหญ่แล้วก็สวยมาก ใหญ่เหมือนคาสิโนหรือไม่ก็เหมือนพระราชวังเลย แต่เขาก็บอกว่าเขาเป็นคนไม่ชอบดูหนังในโรงหนัง เพราะว่าเขาชอบดูหนังแบบนั่งดูที่บ้านมากกว่านั่งสบายๆอย่างนี้นะครับ แล้วคุณเชก้าเขาก็เดินไปที่สตาร์บัคแล้วก็โอ้โหตกใจมาก ร้านสตาร์บัคทั้งสวยและก็ใหญ่ ร้านกาแฟที่นี่เป็นร้านกาแฟที่สวยที่สุดเท่าที่เขาเคยเห็นมา คือในต่างประเทศร้านสตาร์บัคเขาจะเป็นร้านกาแฟเล็กๆครับ ไม่หรูแบบในไทยนะครับ ก็เป็นร้านธรรมดาทั่วไปครับในต่างประเทศ จากนั้นคุณเชก้าเขาก็สั่งกาแฟแล้วก็ไปนั่งจิบกาแฟชมวิวเมืองที่ไอคอนสยามนะครับ วิวตึกก็สวยงามจิบกาแฟไปก็โอ้โหดีมาก หลังจากนั้นก็ไปที่ศูนย์อาหาร คุณเชก้าเขาก็บอกว่าเนี่ยฉันเป็นแฟนพันธุ์แท้ของผลไม้ไทยเลยนะ จากนั้นก็สั่งอาหารแล้วคุณเชก้าเขาก็บอกว่าเนี่ยฉันเคยลองกินมาแล้วทั้งผัดไทยหมูปิ้งต้มยำวันนี้ก็อยากลองอะไรใหม่ๆที่ไม่เคยกิน เขาก็สั่งก๋วยเตี๋ยวไก่มะระครับ ผมเห็นตอนแรกผมบอกตามตรงเลยนะครับ ตอนที่เขาแบบตักก๋วยเตี๋ยวไก่มะระขึ้นมาคำแรกที่เขาตักคือเขาตักเป็นมะระครับ แล้วเขาก็ตักเข้าไปในปาก ผมก็ลุ้นว่าเฮ้ยคุณเคี้ยวมะระคำแรกเลยเหรอคุณจะไม่คายทิ้งเลยเหรอมันคือมันขมอ่ะในความคิดผมนะ ปกติผมเป็นคนไทยแล้วผมก็ไม่ชอบกินก๋วยเตี๋ยวไก่มะระนะครับ ผมว่ามันไม่เข้ากันเนี่ย แต่บางคนก็คงชอบอะเนาะ เขาตักคำแรกเป็นมะระเขาเคี้ยวหนึบหนึบหนึบไป ยังไม่พอเขาก็ตักคำสองแล้วคำสองก็เป็นมะระอีกเขาก็เคี้ยวหนึบหนึบหนึบไป ผมก็เอาแล้วขายทิ้งแน่เลย อร่อยหรือเปล่าไม่รู้นะครับ รู้แต่ว่าโอ้โห ยกถ้วยซดเลยครับ แล้วก็บอกว่า โอ้ my god so good จริงๆแล้วผิดคาดครับ พอเคี้ยวคำที่สองเสร็จเขาก็จับถ้วยยกขึ้นมายกซดเลยครับ ผมนี่ใจชื้นเลยอะ <laughs> ลุ้นไปกลัวเขาคาย จากนั้นเขาก็ไปกินข้าวขาหมู กินข้าวขาหมูเสร็จเขาก็กลับโรงแรมครับ เขาก็บอกว่าโอ้โหโรงแรมที่นี่สวยมากแล้วก็ใหญ่มาก อาหารที่โรงแรมก็อร่อย แล้วก็โรงแรมก็มีสระว่ายน้ำ วิวบนห้องพักก็โอ้โหเห็นวิวแบบสวยมาก มันบ้าไปแล้ว แล้วเขาก็บอกว่าโอ้โหเมืองไทยทำให้ฉันประทับใจมาก คือเราเป็นคนไทยฟังแล้วแบบโอ้โหหัวใจฟูเลยครับ ใจฟูเลยฝรั่งชมแบบนี้นะครับ คลิปเขาคร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมแนบต้นฉบับไว้ให้นะครับ ต่อไปเราก็มาฟังความคิดเห็นนะครับ ความคิดเห็นแรกครับเป็นของชาวต่างชาติเขาก็บอกว่า ว้าว ฉันหวังว่าสักวันหนึ่งฉันจะได้เที่ยวเมืองไทยด้วยตัวเอง มันเป็นความฝันของฉัน อีกความคิดเห็นหนึ่งครับ แน่นอนว่าพวกเขามีร้านอาหารหรูหราในกรุงเทพ มันบ้าไปแล้ว Rich Asia อีกความคิดเห็นหนึ่งครับ เนื้อสัตว์และผลไม้ที่นี่ไม่ผ่านการแช่แข็งเหมือนในอเมริกา หากไม่รับประทานอย่างรวดเร็ว อาหารก็จะเน่าเสียได้ง่าย คืออาหารไทยก็เป็นอาหารสดๆนะครับ ผลไม้ก็สดๆเลย พวกเนื้อสัตว์ต่างๆ ก็เอามาปรุงให้เห็นสดๆอ่ะ ฝรั่งเขาก็แช่แข็งเนาะ ความคิดเห็นถัดไปก็ตกใจครับที่เขาไปจับตัวเงินตัวทองครับ คนนี้เขาก็บอกว่า ตัวเงินตัวทองอาจโจมตีคุณ หลีกเลี่ยงการสัมผัส หรือเดินไปใกล้พวกมัน นักท่องเที่ยวคนหนึ่งพยายามจับตัวเงินตัวทองขณะข้ามถนน และเขาก็ถูกมันกัดจนได้รับบาดเจ็บ คุณควรหลีกเลี่ยงตัวเงินตัวทอง และหลีกเลี่ยงการสัมผัสสุนัขหรือแมวจรจัดด้วย ขอให้ปลอดภัยและเที่ยวอย่างสนุก อีกความคิดเห็นหนึ่งเป็นของคนไทยครับ คนไทยก็บอกว่า ขอบคุณที่มาเมืองไทยนะครับ ยินดีและดีใจที่เห็นพวกคุณสนุกและมีความสุขที่เมืองไทย หวังว่าคุณจะมีประสบการณ์ดีๆที่เมืองไทยนะครับ ยินดีต้อนรับเสมอ อีกความคิดเห็นหนึ่งครับ ตัวเงินตัวทองนั้นมีสัญชาตญาณของสัตว์โดยสมบูรณ์ แม้ว่าปกติมันจะสงบแต่มันก็เป็นอันตราย แต่การสัมผัสมันอย่างใกล้ชิดจะทำให้มันตกใจ มันอาจโจมตีโดยหันหลังมากัดคุณก็ได้ หรืออาจใช้หางฟาดใส่คุณ คุณควรระวังไว้ อีกความคิดเห็นหนึ่งของชาวต่างชาติครับ เพลิดเพลินกับการเดินทางและการรับประทานอาหารในประเทศไทย อีกความคิดเห็นหนึ่งของชาวต่างชาติครับ เขาก็บอกว่าหากอยู่เมืองไทยเกิน1เดือน น้ำหนักจะเพิ่มขึ้นมาก เพราะคุณจะสนุกกับการกินทุกอย่างที่คุณเห็นตามแผงขายอาหารริมถนนทุกที่ที่คุณไป ความคิดเห็นถัดมาครับ กรุงเทพเป็นเมืองที่น่าตื่นเต้นตื่นตาตื่นใจ มันจะเติบโตขึ้นตามคุณเมื่อคุณรู้จักมันมากขึ้น ฮ่องกงและกรุงเทพเป็นเมืองเอเชียที่ฉันชอบมากที่สุด ความคิดเห็นถัดไปครับ ชาวต่างชาติคนนี้เขาน่าจะเคยดูหนังในเมืองไทยแล้วนะครับ เขาก็บอกว่าสิ่งที่คุณอาจจะไม่รู้เกี่ยวกับโรงภาพยนตร์ในประเทศไทย หากคุณชอบดูหนังที่บ้านบนโซฟาหรือเตียงนอน โรงภาพยนตร์ไทยก็จะมีที่นั่งพิเศษแถวหลังของโรงหนังที่เป็นโซฟา และบางที่อย่างสยามพารากอนก็จะมีเตียงให้คุณได้ใช้ในโรงหนังด้วย และหากคุณซื้อตั๋วพิเศษ โรงภาพยนตร์ก็จะมีห้องรับรอง VIP ไว้คอยบริการคุณเช่นกัน และโรงภาพยนตร์ในประเทศไทยก็มีโรงหนังให้เช่าราคาถูก ให้คุณเล่นเกมดูบอลหรือดูหนังเรื่องโปรดได้ โรงภาพยนตร์ในเมืองไทยไม่ได้มีแค่เก้าอี้ให้คุณนั่ง เหมือนที่คุณเคยเห็นมาอย่างแน่นอน <laughs> หรูหราจริงโรงภาพยนตร์ในเมืองไทย ความคิดเห็นถัดไปครับ เขาก็แนะนำสถานที่ท่องเที่ยวในไทยนะครับ คนนี้เขาก็บอกว่าเมืองไทยสภาพอากาศร้อน ผมแนะนำพัทยา เกาะล้าน เกาะช้าง เกาะกูด หรือไปเที่ยวเชียงใหม่ช่วงเดือนเมษายน ไปเที่ยวเทศกาลสงกรานต์ก่อนที่คุณจะกลับประเทศ คอมเมนต์ถัดไปครับ ถ้าคุณต้องการความหรูหรา คุณต้องไปกาตาร์หรือดูไบ แต่ถ้าต้องการความหลากหลายทางวัฒนธรรม ของถูกอาหารอร่อย ความแปลกตา Amazing ความเป็นกันเอง คนท้องถิ่น ต้องที่ไทยเท่านั้นครับ ประเทศไทยเหมาะสำหรับนักเดินทางที่มีจุดหมายปลายทางระดับกลาง ไม่จนและไม่หรูหราเกินไป เป็นแบบพอดีพอดี หรือจะออกไปทางหรูก็มีให้ได้นะครับ เชิญมาเลย แต่ผมไม่แนะนำให้ไปเที่ยวแบบมั่วๆนะครับ เพราะมันอันตราย ต้องไปกับไกด์เท่านั้นถ้าคุณมาวันแรกๆ เพราะคุณยังไม่รู้พื้นเพของคนไทยดี ถ้าคุณมาเจอสังคมบ้านๆ ทุกคนจะมองคุณแค่ฝรั่งคนหนึ่ง คุณต้องอยู่ไทยประมาณ 10-20 ปีถึงจะเข้าใจบริบทนี้ คอมเมนต์ปิดท้ายเป็นของคนไทยครับ คนไทยคนนี้เขาก็บอกว่า ยินดีต้อนรับสู่ประเทศไทย ขอให้เที่ยวอย่างสนุกและมีความสุขนะครับ แต่อย่าไปจับตัวเงินตัวทองอีกนะ มันจะกัดเอา ขอบคุณครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ